สวัสดีครับ พบกับช่องนองกาชาแนล วันนี้ก็พามาชม ข้าวนาปีครับ นี่ก็เข้าได้ประมาณ 3-5 วันแล้วครับ ครับ ความสูงของต้นข้าว ประมาณ 15-20 เซนแล้วครับตอนนี้ นะครับพามาชมบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ ไม่ได้ทำคลิปนานครับเพิ่ง ได้มีโอกาสมาทำ EP นี้ก็เป็น EP ที่2นะครับ ของข้าวนาปี 2565 ก็ยังไม่บอกนะครับว่าผมใส่ข้าวพันธุ์อะไร ให้ติดตามกันต่อไป นี่ลายนี้ ข้าวยังไม่ขึ้นไม่ค่อยดีสงสัยจะได้ หว่านซ่อมใหม่ครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะเยอะคังไม่ออก ฝนตกบ่อยเลยครับช่วง 5-7 วันที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ น้ำไม่แห้งเลยครับข้าวขึ้นไม่ดีเลยไร่นี้ ส่วนไร่อื่น สวยครับ ขึ้นสวยเลยแล้ว นี่ครับ20 ไร่ นะปี 2565 ก็คุมเลนไปแล้วครับปีนี้ ผมใช้โดรน ฉีดคุมเลน ค่อนข้างที่จะสะดวกครับ รวดเร็วด้วย แล้วก็ การทั่วถึงน่าจะดีกว่าการใช้คนฉีด สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ก็นี้ดูบรรยากาศครับมืดมาอีกแล้วครับน้ำยังแห้งไม่หมดเลย EP แรกที่ลงไปก็เป็นการปั้นมักต่อฟางนะครับ ฟางค่อนข้างที่จะเน่าดีเลยครับเนี่ย บางที่ก็ยังมีลงเรือครับเพราะว่า เราใช้เวลาหมัก แค่2 อาทิตย์เองครับ เราไม่ได้ฉีด ตัวย่อยสลายฟาง นี่ครับต้นเขากำลังขึ้นสวยเลยครับ ก็นี่ก็เตรียมตัว ขึ้นทะเบียน เกษตรแล้วครับ เพราะว่าเขาเริ่มขึ้นมาแล้วเราก็เตรียมตัวกำหนดแจ้งกำหนดวันเก็บเกี่ยว วันที่เราปลูกข้าว พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตร สำหรับท่านที่หว่านแล้วก็อย่าลืมนะครับขึ้นกันด้วยครับ ไร่ละ 1,000 บาท รัฐบาลช่วย ก็ปีนี้ก็พยายามจะ หาข้อมูล เกี่ยวกับต้นเกี่ยวกับการทำนาเพี้ย แล้วก็ แนวทางการทำนาเอามาให้ชมครับ เพิ่มเนื้อหาสาระไป ให้มันมากขึ้น ก็คลิปนี้ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก หรือคนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม